สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพบเพาะกับสองน้องแทนคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ มานี่พี่น้องมาหาร้านน้อยพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวบดีปันใดพี่น้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด
บดี
ไปเบิ่งแถวเฮือนแถว อยู่ก็อยู่เฮือนยา
ได้ยินข่าวว่าลูกหลานขออยู่ขอกินหา
อยากจะเฮ็ดเนาะ
หาอยู่หา ขออยู่ขอกินพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่า แม่น้องแทนก็เลยสิมาถามมาสอบสวนพี่น้องว่าแม่นความจริงบ่ ได้ยินข่าวว่า ส่งลูกใส่ใส่ก็บ่มี ได้ยินข่าวว่า แม่นความบ่จัก ลูกก็เป็นตาซังแต่พี่น้อง
บ่มีเงินสงไทย
สงสัยก็บ่มี
เงินที่ซื้อแป้งนัวก็บ่มีกันย้ายมีก็ย้ายเอาหาอ่านี่ก็เป็น
ลูก ลูกก็เป็นตาซังแต่พี่น้องเอ้ย
แม่
บ่มี แม่บ่มีแห่งก็เป็นตาซังคุลุคุลุคุลุขึ้นพี่น้องเอ้ยส่งสิใส่ให้ลูกกิน
ไปหาเห็ดหาหอนก็ขอดไปน้ำ
ไปไสก็เอาไปนำพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินก็ขอดไปนำมื้อนี้น้อยๆนี่ เป็นตาซังนะแต่พี่น้อง โอ้ยฝ่ามืออยากหินเด้จากปาดผู้ชายพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเฮือนไผจ้ะ
ได้ยินข่าวว่า
สเตะ
อืมพี่น้องแม่ของ แม่ของอันน้องน้องยังลอย ลูกมึงนะ
ลูกมึงนะชื่อ
ลีโอ
โอ
ดีโอ
ลีโอ
ลีโอ
ดีโอดีโอ
ลีโอพี่น้อง ได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวว่าไปขอมาพริกเป็นนัวเขาแม่นบ่ ไปขอน้ำไผ่
แม่นว่าญาติพี่น้อง
ขอน้ำยา
ขอน้ำยา
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย
เงินก็บ่มี
มากับน้องกับป้าแน่ มากับป้าแล้วก็กับน้องฟ้าพี่น้อง สบายดีปะลุงนะแม่อีลอย
สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
มึงก็สบายดีป้าลุงนะแม่
สวัสดีป้าลุง
ร้าน
อืมอันนี้ก็คือร้านแม่น้องแทนพี่น้องเออร้านเพราะว่าได้ยินข่าวเพิ่นน่ะขออยู่ขอกินข้าวเขาบ่มีบ่ลอย
บ่มีเอาข้าวกิน
ขอน้ำแม่เฒ่ามากิน
ขอนำแม่เฒ่ามากินพี่น้องเอ้ยเขาอยู่เขากินก็บ่มี
เงินก็บ่มี
เฮ้ย เฮือนก็อยู่ อยู่พอปานนั้นพี่น้องเอ้ยเฮือนก็ได้ โอ้ย ได้ยินแม่น้องแทนได้ยินแว่วๆอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเฮือนพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเสื้อผ้าลูกก็บ่มีใส่ เสื้อผ้าไปทางใดก็ป้า ป้าห้ามไป ไปทางใดก็ แม่น้องแทนก็เลยมาถ่ายถ้าผู้ใดเมตตาน้องก็ ถ้าผู้ใดสงสารเมตตาน้องก็คอมเมนต์มาบอกเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวใดว่าแนวใดก็ แต่ว่า เพิ่นก็เป็นตาสงสารนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่ก็ แม่ก็บ่มีเอ้ยน้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ยอยู่กันอยู่สามคนสามพ่อลูกพี่น้องเอ้ย
พ่อลูก
ได้ยินว่ายามกะค่ำกะคืนก็ไปขอหมากพริกแป้งนัวเขาว่าซะ หมากพริกหมากพาย หึ ส่งเสื้อผ้าลูกสิใส่ก็บ่มี ถ้าผู้ใดเมตตาน้องก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องแทนนะพี่น้องเนาะว่าแนวใดว่าแนวใดก็ได้ แต่ว่า เวลา เวลาไปพุ่นไปพุ่นลงไปพุ่นก็ลงไปหาแม่เฒ่าแม่ตะแม่เฒ่าแม่อิหยังก็
เงินหาเงินสิ
ยืนหายืนซิบอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้
ยายแล้วเป็นผู้ยืนให้ก็ดีถ้ายายมีก็ดี
<laughs> แม่น เฮาก็ตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแนวใดเฮาก็บ่มี ได้ยินข่าวอันนี้แหละพี่น้อง อาจสิแม่นความจริงแม่นบ่ลอย
ว้าวไอ้แม่ลุงแม่
แม่น
แม่นว่าซะ แม่นความจริง
เขากันแรงแกนกันหมอ
<laughs> พี่ตาสงสารพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้แม่น้องแทนก็สิมาสอบสวนเบิ่งหั้นนะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> ต่อไปน่ะอาจสิมีของมาฝากอยู่พี่น้องเอ้ย หากจักสิได้หยังมาฝาก แต่ว่าแม่น้องแทนก็เลยมา สอบสวนมานะซะก่อนกับปิตากะบาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่เลี้ยงลูก แต่ว่า
มีมาแข่งโหลนอยู่ในสวนคุณห้องไผ่มาแข่ง
ตอนอยู่กำกะ
เอาชวนน้องได้ยังก็เขาไปเอาแล้ว
สวนมึงบอกเออ เดี๋ยวให้เขาจะไปเก็บเอา เรื่องมันเกี่ยวมันก็มีเลยวะเออ
อืม ได้อึดดอก
ตาสงสารพี่น้องเอ้ยลูกก็ยังน้อยๆลูกได้จักเดือนอะไร
สี่เดือนปลาย
สี่เดือน
สี่เดือนปลายพี่น้องเอ้ยก็เป็นตาตีแท้ๆหักสูงที่บ่มีใส่ ไปทางใดก็หอพี่น้องเอ้ยคันว่าขี่รถหรือว่าย่าง
โทรหาแม่มึง
ขี่รถหรือว่าย่างกะถ้าย่างก็เอาผ้าแพรน่ะผูกใส่แอวคันไปพี่น้องเอ้ย
รถที่แต่ว่า
จะสิว่าแนวใด เฮือนซ่านกับ เฮือนซ่านก็หลังน้อยๆ เฮือนซ่านก็ได้
ฮะ ถุงบ่ มีอยู่นะที่เทิง
แน่พี่น้องลูกก็เป็นตาสั่งแท้ๆใด หน้าใหญ่เฮ็ดเพ้อเวออยู่เป็นตากะบาพี่น้องเอ้ยหลานน้อยหั้นได้กะ ลูกแม่ พ่อแม่ก็บ่มี ปิตากะบาบสงใส่ก็บ่มีเอาเสื้อแม่บ่ปกนี่นะลูกโอ้ยตกใจมาเด้อคนเอ้ย มาอยู่เฮือนมาอยู่ซ่าน <laughs> โอ้ย โอ้ย นอนแต่เฮิงเลยลอย
ฮัลโหล
อืมแม่น่ะสิไปเกี่ยวหญ้าแล้วสิป้าให้ลูกนอนผู้เดียวพี่น้องเบิ่งเอา สิป้าให้ลูกนอนผู้เดียวแม่น้องแท้นี่บ่ได้เอาเด้อ เออ บ่ได้ป้าให้นอนผู้เดียวเด้อ ยังร้อยสิไปเกี่ยวหญ้าแล้วสิป้าให้ลูกนอนผู้เดียว
เอาไว้น้ำข้าวหยา
อืม ป้าไว้นำเขาหญ้าเขาสิมาอยู่บ่เขาก็มากวยมานะให้บ่ มันลมเย็นนั่นนี่มันก็นอนเฮิงอยู่ดอก
เอิ้งมันไปนอน
อืม
บ่มีกระปุกยังให้
งัว มีงัวบ่หรือว่าแนวใด
งัวหยา
มีงัวหญ้าพี่น้อง แต่ว่ามีอยู่พอนั่นหักในได้เขากินเขาบ่มีไปขอกิน
บ่ฮู้ตามแซ่บอยู่บ่
ขอ ขอกินขอหยังพี่น้องเอ้ย
เจ๊กแล้ว คือกันเจ้าของอีแม่
ไปตากระบาบ เดี๋ยว แม่น้องแทนก็เลยมาสอบสวนมานะเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรไปตากระบาบ เป็นตาอันนั้น พวงไปใส่ซะลอย
ไปตามบ้านนั่นแหละ
ไปหาอยู่หากินบ่ นั่นแหละคือตามแม่น้องแทนว่านั่นแหละพี่น้อง ในเฮือนในซ่านนี่บ่มีหยังแหน่ลอย
สิมีอีหยัง
ของอยู่ของใช้มันมีหยังแหน่
บ่มีนะมีแต่ปลาแดกแป้งนัวไม่กินค่ะ
บ่ห่มบ่ห้องก็บ่มี
ผ้าห่มผ้าห่มก็บ่มี
ไผฟืนอิหยังแห้งบ่มีนะพัดหลอกพัดลมอิหยังก็บ่มีดอก
ไผ ก็บ่มีพัดลมก็บ่มี
อืม
บอกเพิ่นไปร้อย ทุกมื้อ
ไผก็บ่มี
ไผก็บ่มีตั้งเขา
พัดลมก็บ่มี ผ้าห่มก็บ่มี พังเอาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยบ่มาแล้วแม่น้องแทนซึ้งพี่น้องเอ้ยมาแล้วน้ำตาอยากอันนั้นโลดพี่น้องเอ้ยสงสารก็เอื้อยน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะหลาน แม่น้องแทนก็ถ้าเอิ้นก็แม่น้องแทนก็เป็นอาสาวแต่ว่าก็เป็นหลานนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลานก็หลานก็หลานใกล้ๆค่ะแต่ว่า
พี่น้องของแม่
พี่น้องทางแม่
เขาก็ให้อยู่มันนอนมัน
ผ้าหอกผ้าห่มยามหนาวมายามหนาวมานี่ซ้ำสิหนาวเลยนี่เนาะ
หนาวอยู่
ไปช่างจะหนาวเหรอ
อืม พื้นไผก็บ่มี อันนั้นเฮือนไผซั้นน่ะ
เงินเขาหยา ไผหยาถามผู้นั่งอยู่
ไผบ่มีเขาบ่ได้ต่อมาให้บ่ ฮ้ายพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าเว้าหลายก็ อันนั้นเนาะพี่น้อง สงสารสงสารน้องสงสารหลาน เฮ็ดแนวใด ไผก็บ่มี บ่มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยถ้า
มันอยู่เฮือนเขา บ่ได้แม่นเฮือนมันได้
สงสาร
เฮือนเขาได้
อันนี้ อันนี้ก็เฮือนเขาเด้อพี่น้องบ่แม่นเฮือน บ่มีเฮือนนอกถ้าเขาอยากอันนั้นมื้อใดก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดอยู่ก็อยู่เฮือนเขา ไผก็บ่มีพัดลมก็บ่มี ของอยู่ของใช้ก็บ่มี ส่งเสื้อผ้าลูกให้ใส่ก็บ่มี ถ้าผู้ใดเมตตาน้อง หรือว่าเมตตาครอบครัวน้องเนาะ เพิ่นก็มีอยู่สามพ่อแม่ลูกนี่แหละพี่น้อง น้ำใช้เด้ซะลอย
โยมเอากอกที่สวน
อืม สูบกอกพี่น้อง โยมเอา อันนี้เนี่ยมันอดีตได้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มันฮอดไซแล้ว โอ้ย โยมกอกว่าซะสูบเอาแบบโยกอันนั้นนะพี่น้อง อันนี้มัน มัน อันนี้มันอยู่ไซอันนี้มันปีได้แหละสองพันเท่าได้เลย ยังมาโยมกอกยังมาโยมอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยแม่น้องแทนบ่อยากว่าหลายเว้าเว้าหลายก็น้ำตาอยากอันนั้นแล้วพี่น้องสงสารเพิ่นเพิ่นน่ะลงไป
น้ำก็ไม่มี แก่ไปแล้ว
ทำมาเก็บกินเอา
หาได้พี่น้องลงไปหาอยู่ทางบ้านแม่น้องแทนน่ะลงไปขอ ลงไปขอแบบ
ยำมันเป็นหัวสิก้นแบบนี้ ปลูกลายลุง
อ่าน
มันน่ะก็ลงไปขอแม่เฒ่ากับแม่เฒ่ากับบ่มีแม่เฒ่าก็มีสิบบาทเงิน
แม่นพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างบ่มีเฮ็ดแนวใด
ลงบ้านเมื่อวานนี่เขาซื้อปลาแดกแป้งนัวให้ทางเนื้อ
อืม
อืม นี่พี่น้อง เขาซื้อปลาแดกไปนัวให้ บ่มีเงิน จะสิไปหาหยัง ว่าแล้วก็ไปตาสงสาร
หาหยังขายเงินขาย
ไปตาสงสารน้องเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าไปตาสงสารไปตากะบาป เพิ่นก็ เพิ่นก็อันนั้นเนาะเพิ่นก็อยากให้แม่น้องแทนมาถ่ายนี่แหละเอื้อน้องเพิ่นนั่นแหละเอื้อน้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องค่ะแต่ว่า เอื้อน้องเพิ่นเอาไปทอดเขาถ่ายอันร้านแน่ว่าซะไปถ่ายน้องไปถ่ายร้านแน่ ก็ถ้าผู้ใดเมตตาน้องหรือสงสารครอบครัวน้อง
ใช้ มันยาว
ก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะหรือว่าแนวใดผู้ละสิบผู้ละซาวก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะฝากมาซื้อของอยู่ของใช้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี่ลุง บอกนอนลุง
ซื้อหมักพริกไปนัวพวกแฟบพวกอิหยังสะบอกสบู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีหัวสบู่พวกเขา
บ่มีแค่สิฟันก็เบิดแต่แบบก็เหลือน้อยหนึ่ง
นะ อืมฟังเอาเด้อพี่น้อง
มันก็บ่มี
ฟังเอาเด้อพี่น้องยาสีฟันก็บ่มี บ่มี
สีเกลือไปแล้วเอาเกลือแล้วอม
เอาเกลืออมเอาลอยเอ้ย
รอท่า
รอถา
เอาเกลือสีสีเอาอมไปวันนี้
อืมอมไปแพบก็สิเบิดสบู่ก็บ่มีทู โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครอบครัวน้องแม่น้องแทน บ่อยากจะว่าเลยพี่น้องเอ้ยวัน
บ่อยากบรรยาย
บ่อยากบรรยาย เพิ่นก็ลงไปบ้านบ่ได้พี่น้องลงไปอันลงไปบ้านแม่น้องแทนลงไปบ้านเขาป่านี่
ขอเพกแหลกเป็นนัว
หาคอหมักพริกปลาแดกแป้งนัวน้ำเอื้อยน้อง ผู้ใดมีสิบมีซาวก็ให้เพิ่น ขอ เฮ็ดแนวใดเฮาบ่มี ใครในแต่เอื้อยน้องบ่ค่อยถิ่ม ถ้าผู้ใดเมตตาสงสารน้อง ครอบครัวน้องก็ตามที่ว่าแม่น้องแทนบอกนั่นแหละเนาะผู้ละสิบผู้ละซาวก็ว่ากันไปพี่น้องพอได้ช่วยเหลือน้องอันนี้แม่แต่แต่ว่าตามศรัทธาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็แม่น้องแทนก็ บ่ได้ ก็ขอนี่แหละเนาะพี่น้องขอเออแม่น้องแทนก็ขอขอมาช่วยเหลือน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดสงสารน้องเมตตาน้องก็ คอมเมนต์มาบอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแนวใดว่าแนวใดก็ได้ แม่น้องแทนน่ะ <laughs> บ่จักคำสิเว้าพี่น้อง สงสารแต่หลานน้อยเนี่ยพี่น้อง
เงินกับท่านมีอยู่ก็อยู่ก็อยู่เฮือนเขา
อยู่ก็อยู่เฮือนเขา ผ้าห่มผ้าห้องก็บ่มี เสื้อผอกเสื้อผ้าอย่างขี้ไล่ก็ให้ลูกได้ใส่ ก็ยังไค มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยแม่เฒ่าละหึนเด้พี่น้องเอ้ย โอ้จุยมื้อใดมื้อหน้าเลยลงไปหาเด้อฮัมเด้อ
ได้เวลาก่อนหน่อย
ได้เวลาก่อนเนาะซะ
ก็โทรว่าของมาหอดแล้วก็ไปเขียนชื่อไว้ดอก อย่างเมื่ออะไรอย่างก็แพ็ค
เพิ่นฝากมาให้ เพิ่นฝากมาให้เรานำบ่
อืมเขียนชื่อไว้เบิดแหละ
อื
ของแม่เฒ่าเบียกะ
ม
อย่างละถุงละถุงกับขนมติดขนมพริกพริก
แม่น้องแทนก็ สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องเนาะลาเลยเด้อบ๊ายบาย
เขียนชื่อไว้เบิดนั่นแหละแต่ว่ามันยันมาแล้วยันมัน ไปแยก